มีใครจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ เรามาถามพี่ไพ่นะคะว่าใครจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ บางคนอาจจะเหงานะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหงานะคะ จะมีใครนะคะ มาช่วยเยียวยาแผลใจที่คุณเคยได้รับความเจ็บปวดนะคะ จาก คนเก่าๆนะคะ ที่ เคยทำให้คุณเจ็บปวดมานะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณมาดูกันค่ะ ใครเหรอคะ คนที่คุณเป็นกังวลอยู่ตอนนี้ น่าจะเป็นคนนั้นนะ อย่าบอกนะว่าคุณยังคิดถึงคนนั้นอยู่ ยังคิดถึงคนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณอยู่ คิดถึงเรื่องดีๆของเขาเหรอคะ ถ้าคุณอยากตัดใจได้นะ คุณจะต้องคิดถึงเรื่องที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดนะ ดูนะคะ ใช่ คนที่กำลังปวดหัว <coughs> คนที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณก็คือ คนที่กำลังคิดสะระตะ คนที่กำลังไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ได้แต่แขวนตัวเองไว้ คิดมากนะ เขาคิดมากเรื่องของคุณนะคะ ถามว่าเขาคิดไหม เขาเป็นห่วงคุณด้วยนะ คนที่เป็นห่วงคุณน่ะ ใครน่ะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นคนเก่าๆเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ดูอีกทีหนึ่งเนาะ การเยียวยาในครั้งนี้ใครจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณคะ Wheel of Fortune มา Wheel of Fortune มานะคะ เป็นคนที่ เขากำหนดมาแล้ว เป็นคนที่เขากำหนดมาแล้วนะคะ ว่า จะต้องมาดูแลคุณ แล้วคนคนนั้นเขาเป็นใครล่ะคะ คนที่ตื่นรู้ คนที่เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ อ่ะถ้าหัวข้อแบบนี้ก็ต้องประมาณนี้นะคะ คนที่เขามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ นี่เป็นไง ทางจิตวิญญาณด้วย ก็คือเขารู้หัวใจตัวเองนะคะ เขาดูแลตัวเอง มาเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณหรือของเขาคะเนี่ย อันนี้เป็นการที่แบบนอนไม่หลับเลย คิดฟุ้งซ่าน คิดฟุ้งซ่านมาก ฝันร้ายมากๆนะคะ โอ้ยเชื่อว่าจะเป็นคนเก่าๆนั่นแหละ มองดูว่าจะเป็นคนเก่าๆนะ Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ หมุนมาเพื่อที่จะมาบอกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ คนที่เขาทำร้ายคุณนะคะ เขาจะกลับมาเยียวยาหัวใจของคุณเองเนี่ยทำให้หัวใจของคุณเป็นแผลมาเนี่ยนะคะ เห็นไหม แล้วเขาก็จะมามอบความชัดเจนให้กับคุณนะคะ มองดูว่าเป็นคนเก่านะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั่นแหละ แล้วก็เขาจะมาบอกคุณว่า เขาชัดเจนแล้วอ่ะ เขาขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เคย โอ้โห พังกัน คนที่เคยพังกันมาถามว่าเขาคือใครที่จะมาเยียวยาหัวใจของคุณ ก็นี่แหละค่ะ คนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดนั่นแหละ เขาทำคุณเองเขาก็ต้องรักษาคุณเองค่ะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะคะ เนี่ยตอนนี้เขารอคอยอยู่นะคะเขารอคอยที่จะมาเขารอคอยที่จะเดินทางมาอยู่นะคะ คิดมาก อาจจะเป็นคนที่คุณบล็อกการติดต่อกันไปนะคะหรืออาจจะไม่ได้บล็อกการติดต่อก็อาจจะเป็นการบล็อกทางหัวใจก็ได้นะคะ ไม่เห็นไม่มองฉันไม่อยากรู้นะคะหรือไม่ก็เขาออกจากหัวใจของเขาไม่ได้คือคุณนะเข้าไปอยู่ในใจของเขาเนี่ยเขาเอาคุณออกจากใจไม่ได้เขาเอาคุณออกจาก เขาเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะมามอบของขวัญให้คุณนะ เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเขารู้แล้วเขาตื่นรู้แล้วนะคะ Wheel of Fortune ที่ออกมาน่ะนั่นก็อาจจะหมายถึงว่า มันอาจจะเป็น อดีตเก่าๆกรรมเก่าที่คุณเคยทำกับเขาไว้เมื่อชาติที่แล้วก็ได้นะ เขาถึงได้มาทำกับคุณในชาตินี้ให้คุณได้เจ็บปวดหัวใจแต่ที่จริงแต่ยังไงแล้วน่ะถึงแม้จะเจ็บปวดแล้วก็พังกันไปแล้ว แต่ว่า เมื่อถึงเวลาน่ะเขาก็รู้หัวใจของเขาเองนะคะเขาก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณเขาจะมาช่วยคุณนะคะ เนี่ยค่ะเขาเจ็บปวดมากเลยเขาอยู่ไม่ได้หรอก เขารู้สึกเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณน่ะ สรุปแม่หมออยากให้เป็นคนใหม่ๆนะแต่ก็ได้คนเก่านะโอเค อยากให้แบบเจอพลังงานใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรคนเก่ามาก็ช่วยกันเยียวยาหัวใจกันไปนะคะเพราะเขาเป็นคนเสียบไม้เสียบดาบทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในหัวใจของคุณน่ะ นะเจ็บปวดอาจจะมีการทำร้ายร่างกายกันด้วยก็ได้นะเนี่ย นะคะแต่มองดูว่า เขาจะง้อคุณสำเร็จนะเขาจะมาดูแลคุณนะคะเขาจะมาเยียวยาหัวใจเยียวยาบาดแผลที่เขาเคยทำกับคุณไว้อะค่ะ มองดูว่า มันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะคุณก็คิดดูเอาแล้วกันนะคะถ้าสมมุติว่าเขากลับมาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ากลับมานะในระหว่างนี้ที่ว่ารอเขาอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ารอเขาอยู่ก็พยายามรักตัวเองไปก่อนเนาะถ้าเขายังไม่กลับมาอย่างเงี้ยนะคะแต่มีแนวโน้มว่าเขาจะมานะคะภายใน6สัปดาห์6เดือนนี้นะคะ6สัปดาห์เนี่ย6สัปดาห์ก็ประมาณเดือนครึ่งเนาะใช่ไหมเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่งนะคะตอนนี้เดือนกุมภาแล้ว สิ้นเดือนมกราแล้ววันนี้นะคะ ก็ประมาณกลางๆเดือนมีนาประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาของเขาแต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะมันอยู่ที่พลังงานของคุณด้วยนะถ้าสมมุติว่าคุณที่รอเขาอยู่อะเอาจริงๆนะถ้าคุณรอใจลึกๆก็รอเขาละสิเห็นไหมแต่ว่าถ้าคุณรอเขาอยู่นะคะทำสูตรแม่หมอก็ได้นะคะแม่หมอเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยแม่หมอเป็นคนที่ไม่รักตัวเองเลยรักตัวเองไม่เป็นนะคะก็คือมีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้เราอยากจะมอบให้เขาอย่างเดียวนะแต่มันไม่ใช่การรักตัวเองนะคะมันเป็นการที่เหมือนเราเบียดบังตัวเองจนในที่สุดน่ะมันไม่เหลืออะไรอะค่ะแม้แต่สิ่งดีๆที่เขาจะมอบกลับมาให้เขาก็ไม่ได้มีมาให้เพราะฉะนั้นมันเลยตื่นรู้ขึ้นมานะคะตื่นรู้ขึ้นมาว่า ทำไมเราให้อะไรเขาไปแล้วคือทุกอย่างไม่ได้ตอบสนองจนในที่สุดเราหมดใจด้วยแล้วก็หมดทุกอย่างนะคะแล้วมันได้ตื่นรู้ใช่ไหมพอตื่นรู้ปุ๊บในเมื่อเราโหยหาความรักใช่ไหมคะในเมื่อเราอยากได้ความรักเนี่ย เราจะทำยังไงดีเราจะรักตัวเองยังไงเรารักตัวเองไม่เป็น แม่หมอเลยคิดได้มาค่ะปิ๊งแวบขึ้นมาเลยนะว่า ก็จีบตัวเองเลย แล้วก็รักตัวเองไปเลยรักตัวเองเนี่ยก็คือว่าจีบตัวเองให้ตัวเองเป็นแฟนตัวเอง เราอยากกินอะไร แฟนเราก็ซื้อให้ซึ่งแฟนเราคือใครล่ะแฟนเราก็คือตัวเราเราเป็นคนที่รู้ใจตัวเองที่สุดว่าอยากกินอะไรเราเป็นคนที่รู้ใจตัวเองที่สุดสมมุติฝนเนี่ยชอบซื้อของให้แฟนอย่างนี้ใช่ไหม อยากซื้อทองให้แฟนจังเลยแล้วแฟนฝนก็คือฝนเองแฟนแม่หมอก็คือแม่หมอเอง มันดีมันเลิศเธอมันเลิศมันเลิศมาก วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีนะคะ เชื่อว่าเป็นวิธีที่ดีจริงๆนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะรักตัวเองยังไง มันมีนะคะคนที่รักตัวเองไม่เป็นนะมีจริงๆนี่แม่หมอนี่แหละคนนึงนะคะ แล้วก็มองดูว่าเขาจะมาแหละ เขาจะมานะเป็นคนที่ เอาจริงๆเนี่ยคุณนะรอคอยเขาเห็นแล้วแหละพลังงานน่ะอยากให้เขามาเยียวยาถึงแม้เขาจะทำร้ายคุณให้เจ็บปวดแค่ไหนก็ตามเถอะอย่างว่านะคะบางทีนะคะ พวกคุณอาจจะเป็นคู่ twin flame กันก็ได้นะเพราะว่าเขาจะต้องมากระเทาะอัตตาตัวตนของกันก่อนนะแล้วก็มีการ separation มีการแยกจากกันมีการวิ่งหนีวิ่งไล่กันนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ มันจะทำถ้าการที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดนะคะแล้วเขาก็ยังรู้สึกรักคุณแล้วคุณก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่อย่างเงี้ยมันหนีไม่พ้น twin flame นะคะ twin flame คือการที่ต้องมาตีกันแล้วก็หนีกันแล้วก็กลับมาตีกันอีกกลับมาดีกันกลับมา <laughs> แล้วก็หนีกันอีกค่ะมันเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นกระบวนการค่ะกระบวนการกระเทาะกรรมค่ะเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการที่กระเทาะอัตตาตัวตนของพวกคุณออกไปนะคะมันทำให้ พวกคุณน่ะต้องรักกันอย่างไม่มีเงื่อนไขรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อนค่ะถ้ารักตัวเองได้น่ะเดี๋ยวพลังงานเขาก็จะตามขึ้นไปเพราะคุณเป็นถ้าสมมุติคุณเป็นพลังงานของ feminine เป็นพลังงานของผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิงเนี่ยจะต้องเกิดก่อนค่ะผู้หญิงจะต้องตื่นรู้ก่อนนะคะถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะต้องตื่นรู้พอตื่นรู้แล้วรู้จากการรักตัวเองรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็จะรักเขาได้อย่างไม่มีเงื่อนไขเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ พยายามนะคะอยู่กับ ปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะรอคอยเขาอย่างมีความสุขไม่ต้องไปเฝ้าคิดว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปจดจ่อขนาดนั้นนะคะตอนนี้เขายังกำลังเตรียมตัวที่จะมาอยู่เนี่ยเห็นไหมคะเขายังมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องรวบรวมเขาต้องตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะเห็นไหมคะเขาต้องตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะก่อนที่จะได้มาเฉลิมฉลอง ก่อนที่จะได้มาแฮงเอาท์กับคุณนะคะแล้วจะได้สำเร็จนะคะ หลังจากนั้น พวกคุณจะได้มีความสุขด้วยกันค่ะ ดีใจจัง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ